เราอยู่ที่วัดถ้ำเสือครับ จังหวัดกาญจนบุรี เราเดินขึ้นไปข้างบนด้วยกันครับ
เดินขึ้น เขา สูงอันนี้ เขาวางสูง
มีรถรางนะครับ
ดูพี่นะพี่นาแก่ว่ะ เอาเถอะ แก่ว่ะ
นี่ครับอยู่ข้างล่างนะครับ
ไปคนเดียวก็ได้
ก็ไม่สูงมากนะครับ เพราะว่าเกิดว่า ใครเคยไป วัด เขาช่องกระจกประจวบ วัดถ้ำ เสือที่กระบี่จะสูงกว่านี้มากนะครับ แล้วก็ขึ้น2 ชั่วโมง ที่พังงากระบี่ ดอยสุเทพก็จะสูงกว่านะครับ แต่เราไม่ได้วัดกันที่เรื่องของความสูงครับ เราวัดกันที่ จิตศรัทธาครับ เดี๋ยวเดินขึ้นไปกัน โอเคงั้นแค่นี้ก่อนนะครับ
ลืมเลยว่ากี่ขั้น
เดี๋ยวเราเดินขึ้นกันต่อครับท่านผู้ชม
ไม่ผมลืมนับมาได้แล้วนะไม่รู้กี่ขั้นนะ50 กว่าแล้ว
เลยลืมขั้นเลยใช่ไหม
ทั้งหมดมีกี่ขั้น
นี่เราดูข้างบนครับ สวยมาก
น่าจะมีบอกนะ
เราเห็นทิวทัศน์ข้างหลัง
เห็นดิ โอ้โหงามเลย
ขึ้นมาถึงแล้วบนยอดเขา วัดถ้ำเสือนะครับ กาญจนบุรี ตอนนี้ขึ้นมาข้างบนแล้วครับก็มีองค์พระประธานองค์โตนะครับ ขึ้นนมัสการพระบรมสารีริกธาตุ
ไหน
เรามาอยู่ที่พระประธานองค์โตนะครับสีทองเหลืองอร่ามเลย บรรยากาศด้านหลังครับ ลาท่านผู้ชมทริปนี้ไปก่อนครับวัดถ้ำเสือกาญจนบุรีบ๊ายบาย